ได้แล้วเหรอ
อ่ะมาเลยเย้
เย้เย้ ดักตู้มาวันนี้ฝากฝากของแพงนะนี่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องชีวิตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องตลกนะ
อืม
ก็เรียกว่าเขาเรียกมีมุกตลกให้เก็บเต็มไปหมดเลยแต่คนส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้มองเห็นมันแล้วก็ไม่ได้ฟีลไปกับมันก็คือ
อืม
พลาดมุกตลกมาตั้งเยอะแยะมากมาย
อืม
เข้าใจปะ
เข้าใจ
เออนั่นแหละก็อยากให้ทุกคนเนี้ยได้อยู่ในแต่พื้นที่ละลาจริงไหม
จริง
ถ้าคุณครูสอนแล้วก็โอ้ถ้าถ้าไม่จูนซอสอ่ะ ก็สอนไม่ได้นะขำๆตลกตลกฟินฟิน
อ
<laughs> เข้าใจืว่ามัน
ม
มีท่าแปลกๆด้วยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ท่ารำมวยไทยอะไรคู่กับพี่พี่พิงค์อะ
ใช่ เดี๋ยวเราติดต่อมาเดี๋ยวเราเอาให้ดู
นี
ภาพหลุดคุณครู
่ เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละอ่ะของแพงก็คือนั่นแหละดูจูนซอสก่อนนะที่เหลือก็คือง่ายเลย
อืม
นะและที่สำคัญก็คือความละลาเนี่ยคือเหมือนทางด่วนสวรรค์นะ
อืม
นะเพราะนั้นก็พาตัวเองไปละลาแล้วลูกบะเมยเย
อืม จริง
่
แต่ก็อยากเสริมว่ามันคือความตลกจากการที่เกิดจากการที่กระจ่างในปัญญานะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าตลกเพราะว่า
เออเขาชอบตลกกันอย่างนั้น
ไม่ใช่ตลกพร่ำเพรื่อแบบอะไรก็ไม่รู้
เพราะว่าตัวเองตลกพร่ำเพรื่อในแบบว่าตลกแบบคาเฟ่อะไรต่างๆอ่ะที่มันตลกแบบเอาถาดตีหัวมันไม่ใช่แนวนั้นนะ
โอ้โหเราไม่มีฐานตีหัว
เออ เออไม่ใช่แบบตลกแบบว่าการแสดงแบบพวกคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือกระจ่างในปัญญาแล้วก็ตลกโดยเนื้อแท้ในแบบที่เป็นซอสนะ
เรามีแค่ กระทะ
อืม
เออเพราะว่าถ้าแบบตลกที่เราอาจจะเห็นตามทั่วไปอ่ะมันก็จะแบบคือเวลาที่ถ้าเรามีเขาเรียกว่าถ้าเราเจอหน้างานไม่ฟินอย่างเงี้ย
ปิดเลยก็ได้ ใช่ไหมเพราะเราในนี้ได้นี่ อืม
คือเรามาดูตลกแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้สามารถเอาไปเคลียร์ได้อ่ะ
ไม่บางทีอ่ะก็นี้แพงอีกบางทีเขาก็เอา บางทีเขาก็เอาเรื่องเจ็บช้ำใจมาเป็นเรื่องตลก
ใช่
ด้วยซ้ำ
อืมมัน
ก็
เห็นไหมล่ะ
ก็เป็นการขยาย
บูลลี่ไม่รู้ตัวใช่ไหม
ถูกต้องแพงมาก
ก็ขยายอีก
ไปแขวะไปแซวอะไรอย่างงี้ปะ
สร้างอีก
เพราะมันน่าตลกไงมันความซวยอ่ะความดวงซวยใดๆก็ตามอ่ะใช่ไหมล่ะมันดูแบบ
เออ
ขำอ่ะใช่ไหมล่ะแต่ว่าอยากเจอจริงเปล่า
เออ หรือความ เออหรือความโก๊ะอะไรใดๆอย่างเงี้ยเออที่แบบมันดูแบบตลกอ่ะเออแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยาก
อืม อืม เหมือนล้อเล่นอ่ะ
เราต้องรู้ตัวเนาะอืม
เป็นแบบนั้นน่ะ
อืม
ไม่ไปสร้าง
เออ
แพง
ซ้ำใช่
ใช่
แพงจริงๆไปขำเรื่องเรื่องก็เรียกว่าฟินๆดีกว่าไปขำเรื่องปัญญาดีกว่า
อืม
อืม
ใช่ไหม
เออ
ปัญญาก็ขำได้นะบางคนนึกว่าปัญญาต้องจริงจังแบบ
ที่มันข้างบนจริงๆเออ
เออจริงใช
ซีเรียสโอ้โหไม่นะ
เข่งขรึมอะไรอย่างเงี้ย
่
โอ้โหตลกตลอด
จริงๆนะ
เคสกำไรไงเคสกำไรในเกิดใหม่มา
เย
ให้แพง้
วันนี้ได้ปลดล็อกหลายเรื่องเลยนะเราอะ
เยอะเลย
ขอบคุณค่ะ
ดักตุ้งไหนกระท้อนมันงานเป็นไงสนุกไหม
สนุก
โอ้ยเห็นในไลฟ์กระท้อนพูดฟินมากเลยอะ
ฟินเหมือนมาเพื่อรับของขวัญรับมรดก
พลิ้มด้วยนะหน้าพลิ้มด้วย
พิมพ์มาก
ดองไม่ไหว
จำได้แล้วเราก็เชียร์ให้แทงเข่าคุณครูแล้วพี่กระท้อนก็บอก
ดา
แทงไม่ลงอะดาคุณดาแต่วันเนี้ย
แต่ว่าวันนี้อะ
เอา
เอาเนาะ วันเนี้ย
เธอ
คนที่แทงหนักที่สุดคือพี่กระท้อนนะเอาจริง
เอาจริงๆเหรอคุณครูโดนน้องก็แทงเข่าไปตอนไหนวะ
เออ
โอ้คุณครู
ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ต้องไปแอบ
มั่วแล้ว
ต้องไปแอบย้อนแหละ
เดี๋ยวเรา
ใช่ไหมช้อนตอนไหนไม่เห็นเคย
ต้องต้องลองให้ดูอีกสักรอบ
หรือว่าชัดๆอีกทีไหม
ชัดๆอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้มันโดนเคนยานี่นะเหรอ
เห็นไหมครูคนตลก
เคนยา
มันโดนเคนยาไงมันเลยหาทาง
สรุปว่า message เคนยาคือเพจคุณครู
เออ
คุณครูมาแล้ว
ครูจูนมาเห็นไหมล่ะ
พอดีทีมงานซ้อนเปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
ไม่ไหว
ส่งสิ่งใด
ส่งสิ่งใด
ชุดเหลืองๆเลยชุดเหลืองๆ
ไม่รู้ส่งไปตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงได้สิ่งนี้
แต่ละคนโดนพี่เคน
ถึงได้โดนจุ๊บในนั้นอ่ะ
ถึงได้สิ่งนี้
ไม่รู้ว่าส่งยังไงถึงได้โดนจุ๊บในนั้นเออน่ารัก
จริงๆคุณครูก็เห็นมันหน้าตัวเองไปหมด
ก็มันน่ารักอ่ะ
ตั้งแต่กางเกงเหลืองกางเกงแดง
เป็นความรักอ่ะ
ใครจะ
ถามจริงว่าเต้นๆอย่างนั้นเขาจุ๊บอ่ะเขาน่ารักป่ะคืนที่ความ
น่า
น่าร
รักป่ะ
รัก
ัก
น่ารัก
เออ
นี่ไงก็เนี่ยเคน
ต้องถามทั้ง
ไม่งั้น
เคนยาเนี่ยเอา
ถามต้องถาม
เนี่ย
ตัวแทนเคนยา
อาจารย์ภูว่าทำไมถึงต้องขนลุก
พี่ภูนขนลุกเพราะโดนพี่เคนยาจุ๊บเหรอ
เออ ขนลุกขึ้นสวรรค์เลยเห็นไหมซ้อน confirm อ่ะ
มีฟิน
ซ้อน confirm
จริงๆขนลุกตั้งแต่ของว่านว่าน
ขนลุกแปลว่าอะไรปัญญากะ
จ้า
โอ้โห
โอ้
โอ๊ย
อุ้ยเห็น
กระจ่างที่
ขนลุกกับ
ก็ความรักไง
เคนยานี่เอง
ความดัก
ความรักซ้อนก็ชอบไงใครจะ
กระจ่างเพราะเคนยา
ซอส
หนี
ตกหลุมดัก
อ๋อ
เขาไม่โคด้วยนะเขาไม่คุย
ซ้อนมีแต่ความรัก
ไม่คงมีคนฟินก็คือคุณครู
น้องมึนแหละ
กำลังสร้างใหม่
กับว่านั่นแหละ
กำลังสร้างใหม่
น้องกำลังดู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 คลิปอยู่กำลังดูคลิปชุดสีชมพูป่ะหรอ
เกงชมพู
ดูเกงชมพู
ไหนเอาต่อไหนเล่าให้ฟังหน่อยเกิดมามันตาฟินไหม
เกงแดงเกงแดง
ฟิ
เป็น
น
อืม
ไปเจอเหล่านางฟ้า
โอ้
อืม
เยอะแยะ
ยังมีให้
น้องก็ร้องเหมือนกัน
เลย
ซี เอฟอยู่ไหมนะ
แหละ น้องก็
ได้
ยังมีให้ ซี เอฟ
ก็
น้อง
voucher อยู่ไหมอะ
voucher ล่วงหน้าบัตรธรรมดาพันห้าเหมือนเดิมเพราะว่ายังมีเวลาเหลืออยู่เพราะเราจะจัดช่วงปลายปีเนาะ
อืม อ๋อ แต่
อ๋อใคร
ส่วนวี
ว่าที่นั่ง
ไอพี
อยากจะมาปีหน้า
เหลือไม่เยอะแล้วใช่ไหมแต่เห็นบอกว่าที่ทีมงานบอกว่าที่แต่ที่นั่งคือราคาให้เดิมแต่ว่าที่นั่งอ่ะ
ฮะ เออ เรียงตามลำดับการโอนด้วยอืมถ้าใครโอนก่อนก็คือได้อยู่ในต้นๆอืมแล้วก็ถ้าเป็น
จะหมด เออ ที่นั่งอ่ะเออ ล็อกก่อนอืม
วี ไอ พี เหมือนที่พี่กระท้อแล้วก็พี่จูนก็คือได้ ซี เอฟ บัตรตรงนั้นด้วยก็คือหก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 อืมแต่ว่าอันนี้เป็น voucher ส่วนลดนะ
เออเป็น voucher นะเป็น voucher ส่วนลดเออ
ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะในงานวันนั้นจริงๆอ่ะมันได้เกินเบอร์อ่ะ
แต่ไม่ได้เป็นการบอกว่านั่งตรงไหน
ใช่
อืม
ก็ขนาดว่าจ่ายหมื่นหกได้หกหมื่นกว่าโอ้โห
จะบอกว่ายังไงให้ ถ้ารู้ตัวเองเห็นตัวเองว่าจะมาเนี่ยล็อกที่นั่งไว้ก่อนเลยล็อกเก้าอี้ไว้ก่อนเลยเพราะว่าอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับราคาและเกี่ยวกับว่าจำนวนห้องจำนวนคนน่ะจะแบบจะเต็มก่อนแค่
อืม จริง อืม
เกี่ยวกับ
คือมันเหมือนเป็น
นั้นเลย
พลังงานทุกคนด้วยอย่าฝาก
อืม
ใช่
เพื่อนจูน
อืม
ไปจูนกันเอง
แล้วมันเป็นเวอร์ชั่นเหมือนแบบ preview preview รอบสดมินิอ่ะอืม
ใช
แพงแพง
เพราะว่าคุณครูก็
่
แพง
คือจะเป็นมีแก่นปัญญาอยู่ในนั้นด้วยแต่
จริง จริง
อ่ะ
ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นมินินะเพราะว่า
ใครอยากไปซื้อ voucher ก็ไป
ซี เอฟ ที่ทีมงานอืม
กันเองนะเพราะว่าตอนนี้ใกล้เต็มแล้วอ้าวเมื่อกี้กระท้อนยังไม่ถึงไหนเลยเป็นไง
เป็นไงคะ
เริ่มสดเกินใหม่ตอนนี้เด็กๆยังไม่กลับบ้านด้วยนะแล้วก็มาต่องานนี้กันอีกก็คือจากสัมมนา
รับตัวกันใหม่
เดือนกว่าละ
น้องก็มาต่อที่นี่เลย
เหมือนว่ายังไม่ออกจากงาน
เออแล้วก็มาต่อเลย
เออ
ก็เป็นไว้ที่ดีเพราะว่าเราแบบเออเป็นไว้
เออ
เฮ้ย
ดีๆแล้วเราก็ติดมาตลอด
แต่แพงมากนะของพี่กระท้อนอะไวฟ์ใน
อืม
moment สวรรค์ตอนนั้นอะก็ส่งต่อเหมือนเป็น
ใช่
มา
Chain of Love ให้พี่กระท้อนเก็บปัญญาตอน
ใช่ มา
มาต่อ
นี้เก็บเยอะมากเลยนะแล้วก็มาคลาสศพ
เรื่อยๆใช่
คลาสสดอีกอย่างเงี้ย
เออได้อีก
ก็
Love Series สาม
ใช่
คือ
ด้วย
มา
ใช
อืม
ต่อเนื่องเลย่นะคือไวฟ์จากที่วันนั้นน่ะมาแถบสวรรค์แล้ว
อืม
อืม
ฟินน่ะแล้วซอยก็ส่งเงิน
เริ่มเริ่มต้นที่สมาธิจูนซอสก่อน
อือหือ
ส่งมาดูดิรัวเลยนะแล้วก็เก็บปัญญารัวเลยนะ
อืม ใช่แล้วก็ได้ไปวันเกิดใช่
ขยี้ปัญญารัวเลย
ใครอยากได้แบบนี้ต้องไปเริ่มต้นที่สมาธิจูน
จูนซ
สตาร์
ซอสอันนี้แพงมากเนาะไปให้ซอสช่วยพาดันขึ้นสวรรค์ก่อน
อส แพง
โอเคไหมลูกเออ
อืม ใช่
แล้วเป็นไง
ก็ได้รัวรัวๆเลยไป
สนุกไหม อืมโอ้โห
ดัวดัวดัว
คอร์ส
โอ้โหเขาเรียกว่าขึ้นทางด่วนเลยนะเนี่ยน้องอ่ะพว่
คอร์สปัญญาใช
อืม
พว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 
อืม
ไปกับซอสตลอดรัว
ใช่
ฟินไหม
มีอะไรก็ อยู่ในคอร์สอยู่ในคอร์ส
โอ้ยกมาเพียบ
อืม
กระจ่างไหมล่ะ
<laughs> กระจ่าง
โอ้โหพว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 
อืม เก็บได้ตลอด
สนุกไหม
จริง
อันนั้นบอกว่าให้เลือก
อืม
เข้าใจยังว่าไว้แพงแปลว่าอะไร
select the connect source
อืมเพรสซอสด้วยนะ
device place source on your remote
นี่
โอ้โห
control to select the connect source
อื
device
ม
เข้าใจยังว่าทำไมต้องมารับไว้
เข้าใจ
เข้าใจ
อืมไหนขยี้คำนี้เขาหน่อยเนี่ย เด็กรอบสดเนี่ย
ทำไมถึงต้องมารอบสดทำไมถึงต้องมารับไว้แบบโดยตรง
ทำไม ใช่ทำไมต้องมารอบสดนะอ่าแพง
ก็ไว้มันตรงเข้าไปข้างใน
เออ
ข้อตรงข้อตรง
ทะลุเลยถ้าตรง
อะไรวะอย่างนี้เลย
โอ้โหนี่แหละของแพงทำไมถึงขึ้นลิฟต์ได้
ทะลุ
ตึงตึง
เพราะว่าโดนปัดกันตรงนั้นเลยอะไรไม่ใช่จับได้ไปเลยขึ้นบนทันที
อืม
อืม
จริง
จริงไหมโอ้ถ้าป่ล่อยอีกก็ปล่อยให้เออคิดอย่างนั้นนะถูกแล้วแต่โอ้
ใช เออ
แล้ว
ยาวอีก
อืม
รอบสดอ่ะมันเหมือนย่นระยะเวลาคือ
ก็ลากยาว
โอ้ย
รู้สึกว่าอ่ะสมมติคลาสออนไลน์มันก็ย่นระยะเวลาจากคนที่ไม่รู้มาแล้วนะก็คือกระชับขึ้นใน
อืม
กระชับแต่นี้คือตี speed
ความแบบอ่ะไปทางตรงแต่อันนี้คือย่นมาอีกเพราะว่าจริง
ขี่ยาน
แค่หลักไม่กี่ชั่วโมงแต่มันเหมือนเคลียร์ลากเป็นหลายสิบปีของ
ใช่
จริง
บางคนด้วย
ใช่
โอ้โห
ซ้ำอ่ะเออ
ใช่ใช่จริงจริง
ไหนมามาขยี้หน่อยนี้ตรงนี้แพงอ่ะ
อ่าอืม
จริงใช่
เพราะการไม่รู้คือไม่รู้ต่ออีกเท่าไหร่ลาก
อืมไม่รู้
เออ
นี้
ต่ออีกเท่าไหร่
ไม่รู้ต่ออีกกี่
อืม
แล้วมันก็มันก็คือติดค้างอยู่ในใจอย่างนั้นเสมอแล้วมันก็ไม่เคยได้รับคำตอบเลยแต่ว่าพอมันมาเจอปุ๊บอะต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าคือคุณครูเขาก็คือตกผลึกปัญญามาเข้มมากแล้วแล้วก็สามารถกระเทาะให้ได้แล้วดังนั้นนะมันมาถูกจุดแล้วแล้วไอ้จุดที่
ชาติ คาอยู่อะ
มาทางลัดเลย
มันเป็นปมในใจอะที่มันถูกเคลียร์ออกมาอะโหคุณจะรู้เลยว่าราคาเท่าไหร่ก็ถูก
ความโล่งโปร่งสบายในชีวิตแล้วเกิดใหม่ได้เลยอ่ะมันราคาเท่าไหร่
โปร่งสบายมันแบบโอ้โหฉันปลดล็อกแล้วเพราะว่าถ้าปลดล็อกเรื่องนึงอ่ะอืมปลดล็อกเรื่องนึงคือหลายๆเรื่องก็คือตามมารัวๆเลยอ่ะแล้วมันก็จะ
อืม จริง
อืม
สบายใจตัวเบา
มันเหมือนว่าแม่งทุบทุบกำแพงนั้นแล้วของขวัญที่แม่งมีละอันอยู่อะทะลักเข้ามาเลยอ่ะเออนั่นแหละ
จริง จริง มันเหมือน แล้วมันเหมือนกับว่าปัญญาที่มันลงในวันเนี้ยเหมือนเรียนเก็บเกี่ยวมาเป็นเดือนเป็นปีเป็นสิบปี
จริง
ใช
แบบลงกันรัวๆแบบโอ้โห
่
รู้ไหมว่าคนรอทั้งชีวิตอะไอประโยคที่เราเพิ่งสอนกันไปนั่นอะ
ใช่
เข้าใจเปล่า
จริงจริงเขาถามหากันมาทั้งชีวิตแต่เขาถ้า
ไม่รู้แก้ยังไง
แล้วไม่ได้อยู่ในโหมดเปิดรับอีกก็ไม่ได้เจอสวรรค์อีกอย่างเงี้ยแต่เราต้องโชคดีขนาดไหนเออที่ได้มาอยู่พื้นที่
อืม อันนี้ปรบมือให้จริง
เย้
เปิดรับด้วยอ่ะ
โอ้สุดยอดโอ้โหฟินไหม
แล้วพอ
ฟิน
จริงแล้วพอมันเรียนเรื่องปัญญาปุ๊บอะเวลามันถูกยืดแล้วก็อ่ะปกติถ้าสมมติเรียนเรียนเวอร์ชันอื่นๆอะง่วงเหงาหาวนอนแล้วอยากกลับบ้านอยากตรง้นั้นตรงนี้อันนี้โหยิ่ง
อ่าอยากนอนแล ว
อันนี้บ่ายสองแล้วยังไม่
ยิ่งคึก
ใช
<laughs> คึกแล้วคึกอีกไม่อยากกลับก็เรื่องต่างๆนานาเอาอีกไหมเอาอีกอยากเอาอีก
่ เออจริง
ถามครูยัง เหมือนเคสเหมือนเคสเจ้าหน่อยอะ สอนเดี๋ยวนี้คุณครู
แล้วก็
ล็อกประตูห้ามกลับบ้าน
ล็อกประตูไม่ให้ฉี่
เออดูดูมัน
โอ้ จริงแต่ว่าถือว่าอิ่มอิ่มเต็มมากๆแล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอเรามีคอร์สออนเรามาเรียนสดแล้วเรามีคอร์สออนไลน์มันมาเก็บได้อีกเดี๋ยวก็จะมี
เซลเซล
อืม
อี พี ต่อไปมี day ต่อไปให้ได้เก็บอีกโอ้โห
จร
นี่ขนาดแค่แค่สไลด์เดียวน้องยังจารึกไปตลอดกาล
ิ ง สู่ขิด
เพราะว่าการทวนแค่สไลด์เดียวนั้นก็คือไปไพศาล
จริง
ใช
จริง
่
หนึ่งสไลด์นะคิดดูเราสอนพันสไลด์
จริง จริง จริง
เออไหนอธิบายให้เขาฟังหน่อยรอบสดเป็นไง
สุดจัดประหลัดบอก
วันเนี้ย อืม
จริง
สไลด์มัน
แพง
แพงมากอืม
แพงอะแต่ละเม็ดอะ
แพงมากจนแบบว่าต้องมาเก็บเองจริง
จริง อืมมันเหมือนกับเวลาที่สมมติว่าอย่างเช่นความฟินถ้าแบบเปรียบเทียบในประสบการณ์ง่ายๆสมมติว่าคุณดูรูปดูรูปสถานที่เที่ยวในมือถือกับคุณไปประสบจริงอะ ประสบจริงมันก็ฟินกว่าใช่ไหมเวลาไปเที่ยวจริงๆแบบเอ้ยมันได้เจอตรงนั้นมันได้เจอตรงนี้แต่ว่าปัญญามันลึกกว่านั้นอีกมันฟินกว่านั้นอีกมันแบบ
ๆเออ แล้วเราต้องมาเอาเอาตัวเองมาประสบรับประสบการณ์
จริง
มันมีมิติ
นี้ด้วยตัวเองด้วยนะเออจริง
ผ่านรูปกายนี้จริงๆอ่ะถึงจะเก็ตว่าแบบโอ้มันเป็นแบบนี้โอ้ฉันดื่มด่ำแบบนี้มันถึงจะแบบเข้าใจอ่ะ
จริง จริงจริง
เหมือนเหมือนการแบบดูสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณฟินๆเลยอ่ะการได้มีประสบการณ์อ่ะโอ้โห
จริง
สุดจะมัน
สวย
จริง
จริงก็ไม่ขยายก็ล่ะ
โอ้ยฟินยังไงก็มาเก็บเองอ่ะเออจริงๆนะรู้แล้วเลิฟสามยอดดอยไปอีกอาเจ้าวันนี้ยอดดอยไปอีกอัปเกรดมาก
สู่ขิต และแต่ละคนก็คือพลั่งพลูไม่ไหว
ใครจะมาบอก จริงใครจะมาบอกว่ามีวิธีการหยุดสร้าง ซ้ำอ่ะสร้างซ้ำแบบในในวังวนนรกอ่ะเออเพราะว่าแม่งแบบที่ปัญหาที่คนไม่แบบไม่อยากมาเกิดหรือว่าอยากจะหาที่นิฟตึ๊ดอะไรต่างๆก็คือเพราะว่ามันวนซ้ำแต่เรื่องเดิมๆที่แบบแม่งกูแบบไม่รู้จะไปไหนอ่ะมันวนในอ่างหรือว่ามันปิ่มน้ำมันคือแบบว่าจะจมแหล่ไม่จมแหล่แต่อันนี้ก็คือแม่งพุ่งขึ้นไปเลยอ่ะแล้วก็คือเป็นเหมือนจูนได้เลยท่อตรงได้เลยแบบเริ่มใหม่ได้เลยอะแต่แบบมันก็มีวิธีอะที่แบบว่าเฮ้ยมันเร็วมากมัน
ไม่ฟิน
shortcut จริงๆวันนี้คือ แก้แล้วเราย้อนไม่ได้อยู่ ฉันเจอแบบนี้มาแล้วฉันจะไปลบมันอะออกจากใจอะทำยังไงอะไรอย่างนี้อะเอ
ฉันอยากจะลบมันทำยังไง วิธีจะลบมันทำยังไงแพงปะล่ะวิธีจะลบมัน
อ จะ delete มันได้หรือเปล่าอยากให้ไปเคลียร์เองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าแบบสู่ขิตมากๆแล้วจะรู้เลยว่าแบบโอ้โหนี่คือการตัดตอนตัดวงจรมันจริงๆอย่างถาวรที่จะแบบเออพุ่งขึ้นจริงๆเลยคราว
เย่
อืม
เนี้ยคือสนุกมากเออให้ไปเก็บ
สนุกมาก
ประหยัดเวลา
จริง
save ไปได้เยอะ
ประหยัดเวลาทั้ง
ประหยัดเวลาชีวิต
ประหยัดชีวิต
ชีวิตในตอนนี้แล้วก็ตลอดไปแล้วก็ไพศาลและที่ที่สุดอ่ะเออจริงๆแล้วก็เอาเวลานั้นอ่ะไปฟิน
ไปฟินดีกว่า
ไปฟินแบบเหลือเฟือดีกว่าไปฟินแบบล้นเหลือกับในช่วงเวลานั้นให้ให้ความสุขมันยืดยาวตลอดไปนิรันดร์กาลดีกว่าฟินกว่าเยอะแล้วก็มีอืม
ไป enjoy บนสวรรค์น่ะสนุกกว่าเยอะ ถ้าถ้าไม่ได้รีบจบตอนเนี้ยก็คือออกมาทั้งออกมาทั้งคอร์สอะ
ปิดเลยไหมล่ะพี่บุญปิดเลย
เขารู้ตัวมั้งไหมนะ เขาพูด ทูนนิ่งเต็มตัว
รัวมาก
เขารู้นะเขาถึงขอให้ปิดเลย
เพราะมันจะออกมาแล้วกำลังจะออกมาแล้ว
เขารู้ตัว เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ปรบมือให้น้องหน่อย
เย
เ
้
สวยงามทุกคนเลยขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญเอาอวยพรเพื่อนๆเร็วอ่ะทิ้งท้ายเพื่อนๆอวยพรเพื่อนๆทิ้งท้าย
อ เย่
อ่ะทิ้งท้ายเดียวคนเลยทิ้งท้าย
ก็ให้ทุกคนเป็นความรักนะคะ happy เบิกบานมั่งมีมั่งคั่งเหลือล้นนะคะเป็นความสุขแล้วก็มีปัญญาติดตัวไปตลอดนะคะ
เดี๋ยวรุน
เป็นความรักความ
นี่
เบิก
เอ้
เอ
บาน
ย
อ่ะ
ก็ขอให้ทุกคนเป็นความรักความสุขความสนุกสนานมั่งคั่งร่ำรวย เหลือเหลือล้น
เหลือ
เหลือล้นเหลือ
สุขสันต์ไพศาลเบิกบานละลาตลอดไ
เออ
เย้
ป
โอเคก็อยากจะบอกทุกคนแบบนี้ว่า
รีบจัดการก่อนเลยน้องอะไร
กำลังมองกันว่าจะทำอะไรกันอยู่ตรงนั้น
ข้าก็มองเองเหมือนกันอะ
อยากจะบอกทุกคนแบบนี้ว่าการที่ได้มาเจอเพจเนี้ยคือมันเป็นสวรรค์เริ่มต้นแล้วคือตัวในของคุณเนี่ยมันอาร์คมาอย่างชัดเจนแล้วว่าอยากจะตัวเบาเหลือเกินอยากจะรู้ปัญญากระจ่างเหลือเกินวันเนี้ยก็ขอให้ทุกคนได้กลับไปขอบคุณตัวเองเนาะที่แบบได้ตัดสินใจเลือกนะแล้วหลังจากนั้นก็คือให้โฟกัสไปที่เลนนี้ต่อไปเลยเพราะว่าอย่างที่คุณครูบอกเสมอนะคะว่าอาบน้ำครั้งเดียวแล้วมันไม่ได้หมายความว่าจะสะอาดไปทั้งชีวิตเนาะอันนี้คือต้อง
อื ม
มันคือการเป็นทั้งชีวิตนะอืมแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าคุณจะได้พบเจอแต่ความมหัศจรรย์แล้วก็พบเจอแต่ความ well-being ในชีวิตทุกด้านเลยนะคะมีแต่ยังประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็ทุกคนเนาะโอเค
ก่อน
อ่ะนางฟ้าวาเดียต่อเลย
เย้
เย่
ทิ้งท้าย
ทิ้งท้ายก็คือเอามาขิงนิดนึง
ทิ้งท้ายแล้วกับ
<laughs> ไม่ใช่
นี
เอามาอว่ดของนิดนึงค่ะทุกคนอันนี้เป็นโล่รางวัลที่แบบจะตั้งใจเรียนสด
มิติด้านก่อน
นี
นะคะทุกคลาสแต่จริงๆก็อันนี้ก็คือครูให้เป็นของขวัญน้องครูบอกว่าเรียนสดเกินสามครั้งใช่ไหมก็จะ
่
สามปีเกินสามปี
ได้รับ อันนี้แต่จริงๆก็คือ
จริงๆเขาเขาเรียนสดไม่รู้แปดร้อยรอบแล้ว
หมื่น
แต่
อะ
ล้านรอบ
จริงๆครู ก็คือจริงๆครูให้
เป็นโปรอยู่เป็นโปร
ที่บ้านอ่ะมาเป็นล้านกระเช้าแล้วล่ะค่ะเออแต่อันนี้ก็คือขอบคุณครูมากได้ของขวัญเอามาพูดอีกรอบเนาะเผื่อแบบว่านางฟ้ามาดูใหม่ก็คือแบบจะบอกว่าตอนกลางวันตอนนี้กลางวันแล้วอ่ะมันสวยสวย
เก็บ glitter แล้วเก็บ glitter อีก
สวยมาก
ไปอีกมันคือแบบดูดิคือแบบกระเช้าสวรรค์จริงๆมิติสวรรค์จริงๆสวยมากแล้วก็แบบให้ทุกคนอ่ะเนี่ยก็คือเป็นผลของแบบว่ามันมันเดียปลูกสวนในจิต ของตัวเองแล้วเดี๋ยวก็เห็นทุกคนอ่ะตั้งใจจงใจสร้างจงใจรักแล้วก็จงใจที่จะปลูกสวนในจิตแล้วก็หว่านเมล็ดความรักความสุขความกระจ่างในชีวิตปัญญากระจ่างนั้นอ่ะหว่านมันไปในทั่วทุกพื้นที่ในข้างในอนูของจิตใจของตัวเองของจิตวิญญาณของตัวเองเนาะมันก็จะคายออกมาเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีแต่สิ่งสวยงามคายออกมาอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งขึ้นไปในพื้นที่กระจ่างในพื้นที่ซอสในพื้นที่เบาสบายในพื้นที่ความรักความสุขต่างๆนานา
น้องเลยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย
happy ดีดาเป็นตัวเองแล้วมีสีสันมีชีวิตชีวา life force ลงทรงพลังนะคะแล้วก็ดังไกลกังวานนะคะในดินแดนซอสเนาะก็ให้ทุกคนได้แบบเนี้ย ขยายแบบนี้แล้วก็ลื่นไหลไปตามการขยายตัวของซอสแบบนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็เป็นความรักที่
อืมขยายตัวของดี
pure บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป stay tuned ซอสอย่างต่อเนื่อง keep going ในการไปต่ออย่างต่อเนื่องสนุกไปกับซอสสนุกไปกับการได้เป็นตัวเองแบบลื่นไหล flow เบาสบายแบบนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ปรารถนาให้ทุกคนเป็นแบบนี้เหมือนที่พวกเราเป็นแล้วก็ที่เราปักธง
ไม่หายใจแล้ว
ในคลาสอะไรต่างๆจงใจสร้างอะไรต่างๆก็คือให้ทุกคนอ่ะได้รับแบบนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าทุกคนฟินกับพวกเราฟินกับ Data ของเราอ่ะก็คือทุก
ผมไม่ได้พูดมาสามชาติ แปดชาติแปดชาติ นี่
ตัดเน็ตด้วยตัดเน็ต
คนก็ได้รับไปอยู่แล้วอ่ะฟินไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะจบ
ตัดเน็ตตัดเน็ต
เออเออต้องอุ๊บอุ๊บเลยอุ๊บ
เพราะว่า เพราะว่าข้างหลังคือเซลล์แบบว่าเออแซล
ไม่ไหวแซว
ปรบมือหน่อย
ไม่ไหว เย้
เย้ดักตู้เออขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจรูิญสนุกไหม
ดาคุณคร
ตาโน
สนุ
เย้ไปดูวิวกันดีกว่าเย้
ก เย้
กล้องใหญ่ปิดเลยเดี๋ยวกล้องเล็กครูพาไปดูวิว
วิวสัน
อืมอ่ะก็ถ่ายรูปใช่ไหมจะถ่ายรูปใช่ไหมเด็กๆอ่ะ นี่
เจ้า
ดูบรรยากาศ
อันนี้ปะ สวยอ่ะ
เย้ ตีดรุก ตรีดรุก
กินเลยค่ะมันเป็นเค้กมะพร้าว
มันเป็นเค้กจริงปะ ที่ข้ามาก็ที่นี่นะถ้าเลี้ยวซอยนี้เหรอ
เรียนกว้างกว่ากูกูถ่ายตรงนี้ดีกว่า
เมื่อคืนฝันเห็นคุณครูพลอยค่ะดักค่ะฝันอีกแล้ว สงสัยต้องสอนในฝันแล้วเนี่ยคุณครูอ่ะ
ต้องมาเรียนถูกไหม
เออเรียนสดในฝันไหมล่ะ
ไม่ต้องแบบเสียเงิน
เออ เย้ วิวสวยมาก ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
อ่าสนุกไหม
ฟิน
อืม กินเลยค่ะ ทางนี้ลูกอ้าวเองจะไป <laughs> เข้าคนละรู อ้าวคุณครูปิดแล้ว เด็กๆเย้บ๊ายบาย
เฮ้ย